เขาบอกว่าปี 2025 นี้เราจะก้าวเข้าสู่ยุคของ AgenticAI ค่ะ นั่นคือ AI ที่ทำงานได้ฉลาดเหมือนมนุษย์ สามารถทำงานได้ครบรอบด้าน จบในตัวเดียวค่ะ ไม่ต้องมาแยกงานเป็นชิ้น ๆ แล้ว นั่นคือ AgenticAI ค่ะ ตื่นเต้นมากไปกว่านี้อีกเมื่อ 3 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ บอกว่า Manus AI จากค่ายจีนนะคะจะก้าวเข้ามาเป็นตัวแรกของ AgenticAI แล้วทำให้เราตื่นเต้นเรารอคอยมาก วันนี้สิ้นสุดของการรอคอยค่ะ อาจารย์เนจะมาทดลองทำ Manus AI ให้ดูค่ะ เป็นคลิปแรกเลยค่ะ ที่ลองใช้ AgenticAI ในการวิจัย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนค่ะ ก่อนไปถึงเนื้อหาของ Manus AI นะคะ ซึ่งวันนี้จะรีวิวให้ดูสดๆเลยค่ะ ที่ลองใช้นะคะ ก็ขอไว้ก่อนเช่นเดิมทุกทีนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์วิดีโอคลิปชุดนี้นะคะ เพื่อเพิ่มการมองเห็นค่ะ และกดแชร์ไปให้คนที่ได้ใช้หรือตัวเราเองเก็บไว้ดูเองค่ะ เพื่อทำให้คึกคักได้มากขึ้นค่ะ แล้วเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่ขอเหมือนเดิมทุกทีขอทุกรอบเลย อย่าลืมค่ะ อย่ามาเป็นแค่คนจรค่ะ ช่วยกดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งค่ะ จะได้เจอกันนะคะ เวลาที่อาจารย์เนะมีคลิปใหม่มาค่ะ มาเลยมาดูกันเลยค่ะ แค่คีย์คำว่า Manus AI ค่ะนะคะ เราก็จะพบนะคะ manus.im ค่ะ นี่คือชื่อของ Manus AI ค่ะ สโลแกนคือทิ้งทุกอย่างไว้ที่ Manus <laughs> แหมชื่อเหมือนคนไทยเลยเนาะนะแต่เขาบอกว่าความจริงเป็นชื่อภาษาละตินค่ะ Manus แปลว่า hand ค่ะ แปลว่ามือเรานี่เอง นั่นคือสามารถทำทุกอย่างได้นะคะ สามารถไว้ใจเขาได้ เขาจะเป็น AgenticAI นะคะ ของแท้และแน่นอนนะคะ นี่คือคนที่ก่อตั้ง Manus AI นะคะ แล้วเขาก็จะมาพูดถึงความสามารถนะคะ แล้วถ้าเราเข้าไปดูในตัวของเว็บของ manus.im นะคะ เราจะพบว่ามี use case ให้เราดูเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้อาจารย์เนจะมาลองใช้นะคะ บอกเลยค่ะ ได้รับเชิญมาใช้นะคะ ในช่วง beta phase นะเขามีเครดิตให้ใช้ <laughs> เลยลองใช้ด้วยความตื่นเต้นมากเมื่อวานนะเพิ่งได้เครดิตมาเมื่อวาน เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะคะ สิ่งที่อาจารย์เนลองใช้จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นงาน research ค่ะนะคะ ซึ่งเขาจะมี use case ไว้ให้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเวลาเข้าไป use case นะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่ามันทำยังไงบ้างนะคะนี่เห็นไหมคะ use case มันจะมาเลยให้เห็นนะคะ ทุกคนเข้าไปดูได้นะ จะเห็นได้ว่าการทำงานของ Manus เนี่ยมีหลายขั้นตอนจริงๆ แต่นี่เป็นการดูแบบเร็วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูค่ะว่าสิ่งที่อาจารย์ได้ทำจริงๆอ่ะมันเจออะไร มันเป็นยังไง มันทำได้อย่าง use case ก็คือว่าตัวอย่างที่เขาทำให้ดูจริงหรือเปล่า แหมตอแตะตอแตะอย่างนี้เลยจริงหรือเปล่า โอ้โห นะเดี๋ยวให้ดูกันเลยค่ะนะแล้วมันจะมีแบบหน้าจอที่มันสรุปมาว่ามันทำงานอะไรยังไงบ้าง รวมถึงผลลัพธ์ที่ออกมา ซึ่งเป็นการทำงานแบบหลายขั้นตอนจริงๆ นี่คือ AgenticAI ค่ะ สามารถทิ้งไว้ให้เขาทำงานได้เลยนะคะ ซึ่ง ในวิดีโอแนะนำ Manus AI ก็บอกว่าสามารถทิ้งไว้ให้ทำงาน แล้วเราก็ปิดหน้าจอไปฟังเพลงไปทำอย่างอื่นนะคะ ไปดูวิดีโอไปอะไรได้เลย แล้วกลับมาอีกทีนึงเดี๋ยวงานเสร็จแน่นอนนะคะ นี่คือผลงานที่ได้นะคะ จากงาน Research เนาะนะเดี๋ยวนี้จะให้เขาทำแบบเนี้ยนะคะเดี๋ยวลองเทียบดูนะคะ กับวิดีโอ Deep Research ค่ะนะของ AI ตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT นะคะเป็น Gemini หรือเป็น Grok นะคะ เดี๋ยวนี้ทิ้งการ์ดวิดีโอไว้ให้ เดี๋ยวลองดูกับ Manus AI เทียบกันดูแล้วกันนะคะ ซึ่งผลงานเขาออกมาแบบเขาเคลมเลยนะคะว่า very productive นะคือมีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพสูงมากนะคะเนี่ยให้เขา research งานอะไรออกมานี่ออกมาเป็นหน้ากระดาษแบบนี้เลยนะคะ นี่มาจาก use case นะ อาจารย์นี้ไม่ได้ทำนะมาจาก use case นะที่เขาศึกษาการใช้ AI นะคะใน อุตสาหกรรมแฟชั่นนะอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่อาจารย์ได้ทำจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนไปดู Data กันก่อนนะคะว่า Manus เนี่ยมันมี Data เปรียบเทียบยังไงบ้าง อันนี้นะคะ อันนี้เป็นการทดสอบนะคะ การใช้ AI เป็นผู้ช่วยในงาน 3 ระดับนะคะ โดยที่ระดับจะเรียงจากระดับ 1 นะคะ คือคำถามที่ ไม่ซับซ้อนมากนะคะ ใช้เครื่องมือเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำงานหลายขั้นตอน Manus ก็สูงสุดค่ะ 86%เมื่อเทียบกับตัวที่ดีที่สุดตอนนี้นะคะ ก็คือ AI ของ OpenAI Deep Research นะคะของ ChatGPT นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น State of Art ก็คือตัวอื่นๆ ที่เคยทำการทดสอบมาได้ดีที่สุด นะคะ ดังนั้นที่ 2 ก็อยู่กับ ChatGPT อยู่นะคะ แล้วก็มาเทียบเลเวล2ค่ะเลเวล2เป็นงานที่ระดับยากขึ้น อาจจะต้องทำสัก 10 ขั้นตอนได้ 5-10 ขั้นตอนนะคะ เทียบแล้ว Manus ก็70.1 ใกล้เคียงกับ OpenAI นะคะ แล้วก็รองลงไปก็ State of Art อันนี้เรียงมาไล่ๆกันเลยนะคะ ดังนั้นงานง่ายนะคะทำได้ดีสุดนะคะ งานกลางเนี่ยใกล้เคียงกัน มาดูงานยากค่ะเลเวล3นี่คืองานยากทำมากกว่า 10 ขั้นตอน อันนี้ก็ทิ้งห่างนะคะ 57.7% นะคะ แล้วก็ขณะที่ OpenAI 47 นะคะ State of Art ก็คือตัวที่ดีที่สุดในการทดสอบที่ผ่านๆมาก็อยู่ที่ 42.3 นะนี่คือผลการทดสอบนะคะเขาเรียกว่า GAIABenchmark ค่ะนะคะ เป็นการทดสอบในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงใน real world นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาดูสนนราคานะคะ ถ้าใครอยากสมัครใช้ Manus ตอนนี้นะคะ อาจารย์นี่ก็ได้ไปทดลองใช้ละเขาก็เสนอราคามา ต่อเดือนนะคะสำหรับ Starter ใน Beta Phase นะคะอยู่ที่ 39 ดอลลาร์นะคะได้ 3,900 เครดิต อาจารย์ในเข้าในกลุ่มทดลองนะคะ กลุ่มใช้ฟรีได้อยู่1,000เครดิต เดี๋ยวจะบอกเลยนะคะ งานที่ให้ทำวันนี้หมดไปเกินครึ่งดังนั้นอาจารย์เนว่ามันเลเวล3แล้วล่ะ ตอนนี้ของที่ให้มา1,000หมดไปเกินครึ่งละนะคะ จากงานงานเดียวอะคิดดูสินะคนอื่นเขาทดสอบเขาทำได้หลายงานเนี่ย anothai ทำในงานวิจัยนี่ทำได้งานเดียวเลย จบหมดไปนะเกือบ 500 เครดิตแล้วนะคะ ถ้า 3,900 เครดิตเสียคือเสีย 39 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะคะพันประมาณเกือบพันกว่าบาทนะคะก็ตัวนี้ก็จะทำได้แน่นอนนะคะ2งานยากๆ2งานนะคะ แล้วก็จะให้สิทธิ์ก่อนคนอื่น แล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะว่า context of window ก็คือคำตอบพลังของ AI ที่ตอบเราจะได้ยาวนะคะ แล้วก็ช่วง peak hour ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ คุณมาทางด่วนคุณมาทางลัด ถ้าเกิดว่าจ่ายตังค์ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ Pro นะคะ อันนี้เช่นเดียวกันกับการใช้ Chat GPT Pro เลยนะคะ Chat GPT Pro 200 ดอลลาร์ อันนี้ 199 ดอลลาร์ค่ะ ได้ถึง 19,900 เครดิตต่อเดือน เขามั่นใจได้เลยค่ะ ให้ไปได้ 5 งานนะซึ่งเป็นงานยากๆ 5 งานนะคะ แล้วก็รับรองว่าทำงานแบบเยี่ยงทาสนะทำด้วยความดุเดือดอย่างแน่นอน ให้ resource เราแบบให้ context แบบยาวยืดเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ได้ priority เช่นเดียวกันค่ะ คุณมาใน fast track แน่นอนเวลาที่มีคนใช้กันเยอะๆนะคะ นี่คือ Manus AI ค่ะ เดี๋ยวลองมาดูเคสจริงที่อาจารย์เนะใช้กันนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่ได้มานะคะเขาประกาศมาในโทรศัพท์เนาะ anothai นี่ก็มีความตื่นเต้นมาก ก็ลองใช้เลยในโทรศัพท์ค่ะทุกคนนะหน้าจอมันเลยจะเล็กนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยนะคะ คนที่ติดตาม เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าสิ่งที่เนะให้ทำนะคะ อาจารย์เนะให้ทำก็คือว่าให้ ทำ literature review ให้อาจารย์เนะหน่อยนะคะ literature review ในเรื่องของ AI ethics นะ in higher education research นั่นคือจริยธรรมการใช้ AI ในการวิจัยอุดมศึกษา ซึ่งเป็นอันที่อาจารย์เนทบทวนวรรณกรรมอยู่แล้ว อยากรู้นะคะว่างานยากๆ อย่างทบทวนวรรณกรรม Manus AI ทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะนี่ก็เป็นหน้าจอโทรศัพท์นะคะ ทุกคนจะเห็นค่ะ เขาจะมีขั้นตอนการทำงานที่เป็นชัดเจน เขาบอกเลยค่ะ เวลาที่ให้ AgenticAI ทำงานนะคะ เราก็วางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ในนี้มันวางอยู่ประมาณ 5 ขั้นตอนได้ 5-6 ขั้นตอนได้ ซึ่งตัววางแผนเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัว plan นะคะเขาก็จะบอกเลยค่ะว่า Manus กำลังทำงานกับ plan นี้นะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกจะเป็นการ เขาเรียกว่า search การค้นหา นะคะ ซึ่งอันนี้รวม Scholar ด้วยนะคะ นั่นคือค้นหาฐานวิชาการด้วย แต่ก็เดี๋ยวอาจารย์นี้ให้ดูผลค่ะ จะบอกว่าความจริงก็เราก็ไม่รู้นะคะ ก็ไม่ได้รู้สึก ว่ามันวิชาการมากนะคะเมื่อเทียบกับ SciSpace หรือว่าตัวล่าสุดที่อาจารย์เพิ่งรีวิว Answer This ไป นะคะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันได้วิชาการมากนะคะแต่ถามว่ารีวิวหนักหน่วงไหมรีวิวหนักหน่วงจริงๆนะคะผลออกมาเป็นหน้าๆจริงๆนะคะแล้วก็ขั้นตอนที่ทำอันนี้ยาวบอกเลยว่าอันเนี้ยอาจารย์นี้แบบเขาบอกว่ามันปิดหน้าจอแล้วไปทำอย่างอื่นได้ใช่ไหมตัวเองตื่นเต้นมากกับการใช้ AgenticAI ไม่ปิดหน้าจอเลยดูเฝ้าอย่างเดียวเลยนะคะไม่ยอมให้หน้าจอดับด้วยซ้ำกลัวมันหลุดกลัวมันช้านะคะก็ใช้เวลาโห15 นาทีได้ซึ่งเดี๋ยวจะกรอให้ดูอย่างรวดเร็วนะคะเพื่อให้ดูผลลัพธ์ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะเราจะเห็นทั้งขั้นตอนใหญ่และขั้นตอน ย่อยนะคะแล้วก็ย่อยที่สุดนะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนย่อยนะการเก็บข้อมูลต่างๆอยู่ในช่วง Search นะคะขั้นตอนใหญ่อยู่ใน Search นี้เดี๋ยวจะคลี่ให้ดูแล้วก็ย่อยๆก็คือว่าเนี่ย scroll down นะเข้าไปในเบราว์เซอร์นะเข้าไปในเว็บไหนบ้างนะคะซึ่งเห็นค่ะเว็บมันไม่ได้แบบเป็น scholar อะไรขนาดนั้นนะไม่ใช่เว็บวิชาการขนาดนั้นเนี่ย scroll down ไปเรื่อยๆนะคะมันจะเป็นเว็บมหาวิทยาลัยเนาะเว็บห้องสมุดนะคะแต่เราก็มีมันไม่เห็นแบบ พวก SciDirect พวก PubMed พวกเนาะอันนี้ก็คือทั้งหมดที่เขาทำตอน นะแล้วก็จะเห็นว่าเราสั่งคำเดียวอะขอ AI Ethics in Higher Education Research สั่งไปแค่นี้เองเลยไม่ต้อง prompt อะไรมากมายนะบอกให้ทำ research เรื่องนี้นะคะเขาจะไปทำต่อของเขาเองเราสามารถดู plan ก่อนได้เราสามารถแนะนำได้แนะนำระหว่างทางได้แต่ด้วยความที่เป็นช่วงทดลองใช้ยังไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้น <laughs> ขอไปตามกระแสก่อนนะ เนี่ยค่ะเขาจะมีการ edit ตลอดทางซึ่งเราสามารถเปิดดูแผนงานเขาได้นะคะเขาบอกว่ามันแบบไปยับยั้งไปหยุดไปแนะนำไปให้คำแนะนำได้นะคะเปรียบเหมือนเราให้น้องผู้ช่วยวิจัยแบบทำอ่ะเขาก็จะทำทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบแต่ระหว่างทางเนี่ยเราไป interrupt เราไปปรับได้นะคะนะนี่ก็ปาเข้าไป5นาทีแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์เนเลื่อนไปข้างหน้าให้ดู นะคะเนี่ยไป browse นู้น browse นี้นะคะแล้วก็จะเห็นนะคะมันมีการทำคล้ายๆวิจัยเชิงคุณภาพเนาะ themes นะคะแล้วก็ framework ต่างๆออกมานะเพื่อมาสรุปให้เรานะคะก็คืองานสังเคราะห์เอกสารนั่นแหละนะคะแล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะแล้วก็มีการทุกครั้งก็จะมีการแบบ ดูในเบราว์เซอร์อัปเดต plan ตัวเองไปด้วยนะคะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยโอ้ตอนนี้10นาทีไปแล้วนะคะเนี่ยนี่อันนี้คือตัว plan ทั้งหมดเห็นไหมคะเราจะเห็นว่า มันมีการ progress เนาะเมื่อกี้นะคะเราจะเห็นว่ามันมีการ progress ไปนะอาจารย์ให้ดูมีการ progress ไปว่ามันทำไปได้แค่ไหนแล้วบ้างเป็น checklist เลยนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มีขั้นตอนไหนยังเหลืออยู่เห็นไหมคะโอ้โหเกินนะอาจารย์นี่บอก5ขั้นตอนไม่อ่ะเกิน <laughs> 7-8 ขั้นตอนได้นะคะเนี่ยนะให้ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจารย์นี่พาไปดูผลอยู่ที่หน้าจอค่ะพอทำเสร็จผลมันจะค้างที่หน้าจอของ Manus เลยนะเดี๋ยวอาจารย์นี่พาไปดูหน้าจอตัวเองด้วยนี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยโอ้โหตอนนี้ปาเข้าไป 12 นาทีละนะคะกว่าจะได้ไฟล์มา แล้วระหว่างทางมันจะมีไฟล์ที่เรียกว่าคล้ายๆเป็นโค้ดสั่งงานนะคะเขาจะเข้ามา edit ตรงนี้เรื่อยๆเลย ว่าเขาทำไปถึงไหนแล้วนั่นคือ to do.md นะคะไฟล์ markdown ของเขาเนี่ยนะคะมันจะมีการสั่งงาน AI อยู่ว่าเขาได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง นะคะนี่ค่ะผลงานที่ได้นะคะซึ่งทั้งหมดใช้เวลา 15 นาทีนะแต่ว่ามันไม่ได้มีการอ้างอิงอะไร ไม่ได้มีการอ้างอิงอะไรปรากฏนะคะ จริงๆ เวลาสั่งอาจจะต้องใส่ว่าให้อ้างอิงด้วย ถ้าใครมีโอกาสได้ลองใช้ลองดูนะคะ อาจจะต้องสั่งเป็น prompt ยาวแล้วให้มีการใส่เอกสารอ้างอิงด้วย อันนี้อาจารย์นี้ไม่ได้สั่งนะคะ สั่งแค่หัวข้อปุ๊บมันไม่ได้อ้างอิงมาให้ สั่งให้ research ในหัวข้อนี้นั่นเองนะคะ จะไม่มีการอ้างอิงอะไรเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะได้เห็นนะคะว่าเขาสกัดธีมออกมายังไง นะคะ จุดประสงค์คือเอาไปใช้ประกอบกับสิ่งที่เราทบทวนวรรณกรรมอยู่ได้นะคะ ว่าเราอยากจะแบ่งธีมแบบนี้ไหมนะคะ นี่คือผลงานที่ได้ เดี๋ยวพาไปดูหน้าจอค่ะ นี่คือ manus.im ของอาจารย์เนเองนะคะ เป็น Account ที่เขาเปิดให้เรามาเป็น รุ่นแรก ๆ ในการทดลองใช้นะคะ สิ่งที่เราสั่งนะคะ ไปก็คือว่าให้วิจัยเรื่อง AI ethics ใน Higher Education Research ให้หน่อยนะคะ นั่นคือจริยธรรมของปัญญาประดิษฐ์ในการวิจัยระดับอุดมศึกษา นะนี่ก็คืองานที่เขาทำก็อยู่ในหน้าจอนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีทั้งดูเว็บนะคะ เลือกหาเว็บค้นหาเว็บนะคะ แล้วก็มาสร้างไฟล์ระหว่างทางก็จะมีการแบบเข้าไปแก้ใน MD ด้วย MD คือไฟล์นี้ค่ะ เขาทำอะไรเสร็จเขาก็จะมาเติมเติมเติมในนี้ว่าเขาเจออะไรบ้าง ซึ่งถ้าคนจำ model thinking ได้นะคะ เราเห็นกระบวนการคิดเนาะ MD ก็คือกระบวนการทำงานของเขา เราจะเห็นในไฟล์ MD เนี่ยเขามีการทำงานอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสามารถ ไปที่ตอนต้นสุดไปตอนท้ายสุดได้หมดนะคะ play ได้นะซึ่งจะเห็นกระบวนการทำงานที่ชัดเจน อันนี้คือการเข้าสู่ explainable AI คือ AI ที่อธิบายการทำงานของตัวเอง ลดความเป็น black box นะคะ เพิ่มความโปร่งใสให้มากขึ้น นะนี่คือสิ่งที่เห็นนะแล้วก็นะคะ แต่อยากจะดูไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในงานของเขาก็ได้เลย <laughs> นะค่อยๆเติมนู่นเติมนี่เติมนั่นนะคะ เห็นไหมคะ สามารถแชร์ไปในเว็บไซต์ได้นะคะเนื้องานที่ Manus ทำเสร็จนะคะ ในแง่ของ conversation ทั้งหมดที่มีกับ Manus ก็แชร์ได้ แล้วก็ในส่วนของผลงานที่ได้นะคะ เราสามารถเซฟได้เป็น PDF ได้นะคะเซฟเป็น Word ก็ได้นะคะ กดดาวน์โหลดตรงนี้เป็น Word นะคะ กด Copy ตัวนี้เพื่อ Copy ข้อความไปใช้ กดอันนี้เพื่อเนี่ยคือสิ่งที่ได้ผลที่ได้จากการใช้ สรุปสุดท้ายค่ะ จากการทดลองใช้ Manus นะคะ AI ในช่วงเวลา 15 นาทีนะคะ รุ่นแรกที่ออกมามีความโดดเด่นคือมันสามารถเพิ่มการใช้เครื่องมือ และเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ กว้างขึ้นไปกว่า Deep Research เสียอีก แล้วก็นอกจากนี้สามารถทำงานได้โดยอิสระมีการตัดสินใจของตัวเอง นะคะแล้วก็ทำงานได้ตามลำพังนะคะเรียกว่าเป็นระบบอัตโนมัตินะคะมากขึ้นนะคะดังนั้นเราจะเข้าไป supervise น้อยลงเขาก็สามารถทำงานได้สำเร็จเสร็จสิ้นนะคะแล้วก็มีความโปร่งใสมากขึ้นนะคะให้เราเห็นกระบวนการทำงานกระบวนการวางแผนกระบวนการคิดนะคะโปร่งใสทั้งในแง่ของการคิดการทำ นะแล้วก็ ให้เราเห็น checklist ต่างๆว่าทำอะไรไปบ้างนะคะสามารถกลับไปแก้ไขได้ประโยชน์ที่จะมีต่อไปในการวิจัยก็คือว่าเราสามารถเอาไปช่วยในการวิจัยที่มีความซับซ้อนมากขึ้นช่วยลดเวลานะคะแล้วก็ช่วยทำให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นนะคะอย่างเช่นเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลเอาไปใช้ในการ ทบทวนวรรณกรรมเอาไปใช้ในการทำโมเดลการวิจัยต่างๆแบบจำลองต่างๆนะคะมีประโยชน์อยู่แล้วก็ทำให้การวิจัยเราเนี่ยมีความซับซ้อนมากขึ้นได้มีการวิจัยนวัตกรรมมากขึ้นได้มีความรัดกุมมากขึ้นได้ค่ะ แต่ข้อควรจะพิจารณานะคะ AI ก็ยังเป็น AI นะเอาข้อแรกก่อนนะคะมันเพิ่งเกิดขึ้นมานะดังนั้นเราใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอยู่นะคะแล้วก็ยังคงต้องตรวจสอบความผิดพลาดค่ะ AI มีโอกาสผิดพลาดเสมอนะคะเราต้องมีส่วนในการตรวจสอบเสมอนะคะตัวนี้เราก็ยังเชื่อมันไม่ได้ 100% นะแล้วก็ เรายังต้องวางตำแหน่ง AI เป็นผู้ช่วยไม่ใช่ผู้วิจัยถึงแม้ว่าจะเก่งมากขึ้นมีความเป็นเอเจนต์มากขึ้นก็คือทำงานคล้ายๆมนุษย์มากขึ้นแต่ก็ยังเป็นแค่ผู้ช่วยไม่ใช่ผู้วิจัยค่ะนี่คือข้อควรพิจารณาที่ฝากไว้นะคะหวังว่าจะได้ทดลองใช้กันนะคะสำหรับAgenticAI ตัวแรกของโลกใบนี้ค่ะเป็นยังไงคะชอบไหมคะกับการสาธิตสดๆแบบนี้นะคะถ้ามีหัวข้อไหนสนใจอยากฟังอีกนะคะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะคะแล้วที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ